เล็กเลียบด่วนกลางสัปดาห์กลับมาแล้วครับ อีกเพียงแค่ สิบเจ็ด วันเท่านั้นก็จะถึงวันเข้าคูหาชี้ชะตาประเทศไทยกันแล้ว ต้องยอมรับว่าเกมบดขยี้กันเองในฝ่ายที่สถาปนาตนเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย อย่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล แหลมคมและออกอาการได้เสียกันแล้ว ฝั่งพรรคเพื่อไทยนั้นเพิ่งจะโงหัวขึ้นจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท และพอจะเริ่มตั้งหลักปราศัยเรื่องดีลลับไม่รับกับพรรคพลังประชารัฐได้บ้าง ถ้าเป็นการชกมวยก็ต้องบอกเลยครับว่าขณะนี้เป็นยกที่ต้องประคองตัวไม่ให้ถูกน็อกหรือถูกนับยาว ซื้อเวลารอออกอาวุธในยกต่อๆไป ต่างกันกับพรรคก้าวไกลครับ ตอนนี้กำลังก้าวยาวๆห้าวเป้งกันทั้งพรรค อานิสงส์จากลูกขยันนโยบายที่ชัดเจนและเวทีดีเบตที่ช่วยเป็นลมใต้ปีกให้เรตติ้งสูงขึ้นโพลทุกสำนักเขาชี้ว่ากำลังพุ่ง หัวหน้าและเลขาธิการพรรคฟันธงครับว่าจะไปไกลกว่า หนึ่งร้อย ที่นั่ง ยามนี้ติ่งพรรคแดงกับติ่งพรรคส้มเขาจึงบี้เบียดกันทั้งบนดินและใต้ดินเลยทีเดียว ติ่งส้มเขาบอกว่าเลือกเพื่อไทยได้ป้อม ติ่งแดงเขาก็ออกมาโต้นะครับว่าเลือกก้าวไกลได้ตู่ อย่างหลังนี่พยายามอธิบายว่าถ้าเทคะแนนให้ก้าวไกลมากๆ พรรคเพื่อไทยอดเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ฝากฝั่งลุงตู่จะจัดตั้งรัฐบาลสืบทอดอำนาจต่ออะไรได้ประมาณนั้นไม่ว่าจะอย่างไรต้องยอมรับในกระแสที่ร้อนแรงของพรรคก้าวไกลนะครับ ชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคถึงขั้นมั่นอกมั่นใจว่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์ในระดับ สามสิบ ที่นั่ง นั่นแปลว่าต้องได้คะแนนดิบถึง สิบ ล้านเสียง ซึ่งอาจจะเป็นไปได้แต่ก็ยากมากๆนะครับ เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคอนาคตใหม่หรือก้าวไกลในปัจจุบันนี่แหละครับ ขนาดมีสีส้มหล่นลงมาจากพรรคไทยรักษาชาติที่ถูกยุบได้คะแนนพรรค หกจุดสาม ล้านเสียงเท่านั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคอนาคตใหม่ได้ แปดสิบเอ็ด ที่นั่ง แยกเป็นสสเขต สามสิบเอ็ด ปาร์ตี้ลิสต์ ห้าสิบ ปัญหาสำคัญของพรรคก้าวไกลในรอบนี้นั่นก็คือกติกาการเลือกตั้ง เป็นบัตรสองใบ ร้อยหาร จำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์ลดจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อย คน จุดชี้ขาดสำคัญอยู่ที่สสเขต สี่ร้อย ที่นั่ง ขณะนี้แม้ก้าวไกลจะมีคะแนนพุ่งแต่ก็อยู่ในลำดับที่ สองถึงห้า เป็นส่วนใหญ่การจะได้เป็นสสเขตจะต้องมาเป็นที่หนึ่งในเขตเท่านั้น คะแนนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าได้มาก็ถูกทิ้งน้ำ นี่คือความโหดร้ายของการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบ เล็กเลียบด่วนลองส่องกล้องดูแล้วนะครับ นาทีนี้พรรคก้าวไกลมีผู้สมัครสสเขตที่มีลุ้นจริงๆ อยู่ในระดับ สิบถึงสิบห้า คนเท่านั้น ถ้าได้สสเขตมาเต็มแม็กซ์นะครับ สิบห้า คน บวกกับปาร์ตี้ลิสต์อีก ยี่สิบห้า คน ก็จะอยู่ที่ สี่สิบ คนเท่านั้นที่ฝันว่าจะทะลุร้อยนั้นนะครับ ต้องฟันธงเลยครับว่าเป็นฝันทะลุแดด ฝันกลางวันโดยแท้เทียม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีข้อห้ามที่พรรคก้าวไกลนะครับจะแถลงความฝันความมุ่งมั่นจินตนาการที่ปฏิบัติการในร้อยวันแรกหากได้เป็นรัฐบาลบริหารประเทศว่ากันแบบตรงไปตรงมาครับก็ดีจะได้แลเห็นถึงความตั้งใจแต่มิตรรักแฟนเพลงนะครับเขาก็ฝากถึงท่านหัวหน้าพรรคพิธาลิ้มเจริญรัตน์ช่วยแถลงเรื่องเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนเกิดรัฐประหารหน่อยนะครับว่าบินกลับจากสหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษกันแน่และถูกกักตัวอยู่ ห้า ชั่วโมงหรือกี่วันทำไมตอนพูดรายการหนูแหม่มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กับรายการคุณสรยุทธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันกลายเป็นคนละเรื่องเดียวกันไปซะได้จะเป็นนักเรียนนอกนักเรียนในก็ไม่ควรมองข้ามสุภาษิตไทยคนโกหกไม่ทำชั่วไม่มีนะจ๊ะถ้าพูดผิดหรือความจำมันสับสนก็สารภาพมาจะได้ให้อภัย